ก็ไม่เข้าใจ กับสิ่งที่เธอแสดงออก ก่อนจากกันไป บอกฉันทีได้ไหม เวลานี้เธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่า
เกือบหมื่นนาที กี่ร้อยวันเกินขนานับ
คุณได้ยินหนูเหรอ
ก็ต้องทำใจ สุดท้ายที่เหลือคือว่างเปล่า
พาหนูไปส่งบ้านหน่อยนะแม่หนูรออยู่ กี่โมงแล้วเนาะอยากจะขอทำใจจะได้ไหม
ไม่มีความหมาย
ไม่มีเหรอ
อีกต่อไป พอสุดท้าย ต้องเดินต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แค่อยากอะไร บอกฉันทีได้ไหม
ไม่บอกอะไร ไม่มีอะไรจะเสียสักอย่าง
แค่อยากจะรู้อยากรู้เพียงทำได้ไหม
อยากทำอะไร
อยากจะย้อนไป ย้อนไปทวงเวลา
คร่ำครวญเก่งเสียจริงนะเอง แต่ในภพภูมินี้ เวลาไม่ได้มีความหมายอีกต่อไปแล้วแหละ เวรกรรมมันมีสิทธิ์ในตัวมนุษย์ทุกคน ข้าจะมารับดวงวิญญาณเอง ไปหาท่านยมบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว